สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์มากดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ที่ เมืองไทยและต่างประเทศทุกท่านค่ะ วันนี้หมอควีนนะคะจะมาตรวจดวงชะตาโดยรวมของท่านที่เกิดราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนั่นเองก็ดูได้เช่นกันดวงประจำปี 2566 2023 มาดูว่านะคะ ชาวราศีกรกฎปีนี้ ท่านจะพบเจอเรื่องใด การเงินการงาน ความรักสุขภาพและโชคลาภค่ะ หมอควีนจะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดวงชะตาของท่าน เป็นแบบ General Reading ภาพรวมนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ปีนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ช่วงกลางๆปีอาจจะเจออุปสรรคนะคะ เจอเรื่องราวปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่ท่านก็ยืนหยัดนะคะ แล้วก็เข้มแข็งอดทนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวขออภัยค่ะ ไพ่หนึ่งดาบเป็นไพ่ของการต่อสู้ขจัดและเคลียร์ปัญหาต่างๆ ทั้งที่ตัวเองนะคะ ข้างหนึ่งก็เหนื่อย แต่อีกข้างหนึ่งก็แบกรับความหมายคือ แบกรับปัญหาทั้งตนเองและผู้อื่น คอยช่วยเหลือ คอย support คนอื่น เป็นที่พึ่งพาของคนอื่น เรื่องราวต่างๆที่ท่านประสบพบเจอในปี 2566 ชาวกรกฎนะคะ จะค่อยๆแก้และคลี่คลายไปได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มไปช่วงกลางเดือนแล้วกันเนาะนะคะ ตั้งแต่กลางปี ขออภัยค่ะ กลางปีขึ้นไป ชาวราศีกรกฎจะต้องเตรียมตัวนะคะ ก็คือขอให้ผ่อนคลาย ทำจิตใจให้สบาย หากช่วงนี้ตัวท่านเองรู้สึก เหนื่อย รู้สึกเมื่อยล้า รู้สึกหมดพลัง รู้สึกว่าโลกใบนี้มันไม่ยุติธรรมกับท่านเองนะคะ กับตัวท่านหรือว่าทำไมตัวท่านเองต้องเจอปัญหาต่างๆมากมาย ทั้งที่ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรกับใคร ทั้งที่ปลีกตัว ทั้งที่พยายามหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆ แต่ก็ต้องพบเจอ ปีนี้นะคะ สิ่งที่จะแก้นะคะ แก้ไขหรือว่าทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นก็คือ ให้ตัวท่านเองชาวราศีกรกฎนะคะ มองหาสิ่งดีงามต่างๆ อย่างเช่น อะไรก็ตามที่ท่าน รู้สึกว่าผ่อนคลาย ที่จะดูที่จะมองที่จะเห็น อะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตท่าน มีความสุขมากขึ้นอย่างเช่นนะคะ ธรรมชาติ ทะเล น้ำตกภูเขา เครื่องดื่ม แสนโปรดของท่าน อาหารอร่อยๆ สัตว์เลี้ยง ธรรมชาติ ที่นะคะจะมาเยียวยาจิตใจท่าน ท่านสามารถที่จะให้ธรรมชาติ หรืออาหารโปรด หรือของที่ท่านชอบที่ท่านรักทำแล้วรู้สึกสบายใจ อยู่ที่เงียบสงบ การไปผ่อนคลายนะคะ การนั่ง วิปัสสนากรรมฐาน การนั่งสมาธิ การแผ่เมตตาจิตอะไรต่างๆที่ท่านทำปัจจุบันนี้ จะช่วยทำให้ท่านได้เจอโอกาส เจอทางออก เจอแสงสว่างค่ะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจากพลังงานจักรวาล พลังงานธรรมชาติ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือ ก่อเกิดสติปัญญาแสงสว่างบางอย่าง อันนี้หมอควีนจะอ่านให้ตามหน้าไพ่เลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพลังงานของไพ่อยากจะบอกอะไรท่านต่อไปเนาะเราดูเป็นแนวทางได้นะคะ ไพ่ใบต่อไปได้ไพ่ Nine of Wands ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะเดินทางใกล้ไกลในเร็วๆนี้หรืออีกไม่นานค่ะ รวมถึงจะมีคนใกล้ไกลเดินทางมาหาท่าน มาขอคำแนะนำขอคำช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษา หรือตัวท่านเองมีแพลนที่จะเดินทาง ไปเจรจา ไปแก้ไขปัญหา ไปต่อรอง หรือไปพูดคุยในลักษณะการขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ก็ขอให้ท่านจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและหัวใจของตัวเองนะคะ เชื่อมั่นและรักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ให้เชื่อว่าปาฏิหาริย์มันมีอยู่จริงและเกิดขึ้นได้ ขอแค่ตัวท่านเอง เชื่อในสิ่งนั้น เชื่อแบบไม่งมงาย เชื่อแบบมีสติและปัญญา เชื่อแบบกลั่นกรอง สิ่งนั้นซ้ำๆซ้ำๆจนกว่าจะมั่นใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมอควีนนะคะ เชื่อว่าชาวกรกฎผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายที่เข้ามารับฟังช่องหมอควีนพยากรณ์นี้ จะเจอแสงสว่าง เจอทางออกค่ะ เพราะว่าตัวท่านเองก็ทำบุญสุนทานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือใจกว้างใจดี จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือเมื่อยามที่ท่านตกที่นั่งลำบากหรือว่าทางตันกับชีวิตนะคะ ตัวท่านเองนะคะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ โดยส่วนมากนะคะ เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่ชอบศึกษาความรู้นะคะ ขวนขวาย หาอะไรทำ แปลกใหม่ ชอบความท้าทาย แล้วก็ชอบลุยเดี่ยว เป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าสบายอกสบายใจ เป็นคนที่ชอบหาเงิน เก็บเล็กผสมน้อย โดยเฉพาะปีนี้ท่านจะรู้สึกว่าเงินมีค่ามากๆสำหรับท่านนะคะ เงินเป็นปัจจัยของท่านก็คือท่านอยากจะให้คนที่ตนเองรักเนี่ยมีความสุขแล้วก็อยู่สบาย ในช่วงปีนี้มันมีความตึงนะคะ มีความติดขัดเป็นอย่างมากในเรื่องเงินทอง ได้มาหมดไป ได้มาหมดไป ได้มือซ้ายจ่ายมือขวา หาเงินกำลังจะเก็บได้ก็มีรายจ่ายออกไปอีกแล้ว มันเป็นดวงชะตาของปีนี้นะคะ ตัวท่านเองหาเงินได้เยอะก็จริง แต่ว่ามีรายจ่ายเยอะมากแล้วก็เหนื่อยนะคะ เป็นการที่แบบเรียกว่าใช้เงินอย่างระมัดระวัง ใช้เงินแบบคิดคำนวณแล้วก็เรียกว่าทำอะไรรอบคอบมากขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะคะ ปีนี้เนาะไพ่ใบต่อไปได้ไพ่2เหรียญค่ะ เป็นแบบ Infinity ถึงเงินจะหมดไปแต่เงินก็จะกลับเข้ามา ความหมายคือ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ตัวท่านจะสำเร็จด้วยการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างค่ะ จากนะคะ มันเป็นไพ่ Infinity คือเงินที่ลงทุนไป ก็จะเติบโตขยับขยายนะคะ ถึงแม้ช่วงแรกๆในการลงทุนทำงานทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆ ของท่านอาจจะได้ผลตอบรับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือได้นิดนึงหรืออะไรก็ตามแต่ แต่เป็นการเริ่มต้น ที่ดีของท่านนะคะ เขาเรียกว่าอดออมเก็บเล็กผสมน้อย แล้วก็ทำซ้ำๆ ทำซ้ำๆถี่ๆ ทำทุกวันนะคะ ทำในสิ่งที่ท่านรัก มันจะประสบความสำเร็จมากกว่าทำในสิ่งที่ท่าน ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้น หรือว่าจำเป็นต้องทำ แต่สิ่งที่จะทำให้ท่านเนี่ยดึงดูดเงินเข้ามาประสบความสำเร็จ คือสิ่งที่ท่านรู้สึกว่า มันไม่ใช่การทำงาน แต่มันเป็นการ enjoy มีความสุขและสนุกกับสิ่งนั้น ท่านเลยเลือกที่จะทำได้แบบง่ายๆสบายๆนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ หมอควีนเลือกได้ไพ่ Nine of Wands 9ไม้เท้า ตอนนี้รู้สึกสับสนกับชีวิตอยู่ หลายๆท่าน บางท่านหาทางออกเจอแล้ว หลายๆท่านยังวนเวียนอยู่ เขาเรียกวนลูปอยู่ที่เดิม ในปีนี้ชาวราศีกรกฎหลายๆท่านเลย รู้สึกตันกับหนทางชีวิต อาจจะมีคำถาม มี ความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตฉันยังอยู่ที่เดิม ทำไมมันไม่ขยับ หรือทำไมฉันรู้สึกเบื่อกับงานนี้ ฉันจะทำยังไงกับ งานใหม่ของฉันดี อะไรก็ตามแต่นะคะ ท่านจะกำลังเขาเรียกว่า โยนหินถามทาง หรือว่าตัดสินใจ ลำบากในช่วงนี้นะคะ หรือ สิ่งที่ท่านพบเจอปัญหาอะไรต่างๆค่ะ มันดูวุ่นวายเนาะ โอเค Two of Pentacles เป็นการต้องการเงินด่วน ใช้เงินด่วน หรือว่าต้องเดินทางกับคนในครอบครัว คนรัก คนใกล้ชิด หรือผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อไปทำนะคะ ภารกิจบางอย่าง ทำงานยกย้ายเปลี่ยนแปลง ที่อยู่อาศัยที่ทำงานรู้สึกเหนื่อย ถอดถอนหายใจนะคะ รู้สึกช่วงนี้ก็ สุขภาพก็ดูแบบ ไม่ค่อยจะโอเคนะคะ รู้สึกเมื่อยล้านะคะ แขนขาปวดเมื่อย รู้สึกเพลียๆเบื่อๆเซ็งๆนะคะ แต่ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นคนที่ใจดี มีหัวใจที่อบอ้อมอารีและเมตตาค่ะ เป็นคนที่ขี้สงสาร ชอบช่วยเหลือคนแก่คนเฒ่าเด็กผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เนื่องจากคุณตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนใจบุญสุนทานเนาะ บุญกุศลและอานิสงส์ผลบุญนี้นะคะ จากการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถวายดอกไม้ธูปเทียนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญสุนทาน แจกทานบารมีนี่แหละทำให้ท่านเนี่ยนะคะ ได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี มีคนมาคอยช่วยเหลือ มีคนรักใคร่เมตตาไปที่ไหนก็เป็นที่รักของผู้คนนะคะ ได้ไปต่อไปเป็นไพ่สองไม้เท้า ในช่วงนี้อาจจะมีคนมาขอคำแนะนำคำปรึกษา หรือท่านจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินชีวิตหรือเลือกอะไรบางอย่างก็ขอให้ท่านเนี่ยนะคะ ถามหัวใจตัวเองความรู้สึกตัวเองว่าดีไหมใช่ไหมถามซ้ำๆตอกย้ำความรู้สึกนี้ท่านจะได้รับคำตอบหรือถามพลังจักรวาลพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็ได้ค่ะแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของท่านแต่ละท่านแต่ละคนเนาะ ถ้าถามว่าปีนี้การเงินมันจะดีขึ้นไหม ขยับดีขึ้นแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ค่ะนะคะหนี้สิน ยังคลี่คลายได้บ้างแต่ยังไม่ถึงกับว่าหมดไปเลยทีเดียวนะคะท่านที่รอขายที่ขายทางขายบ้านขายรถหรือรอคอยเกี่ยวกับเงินนะคะก็ยังดีเลย์อยู่บ้างนะไม่ใช่ว่าแบบ จะมาแบบฉับพลันทันด่วนอาจจะมีการช้าการดีเลย์บ้างนะคะท่านกำลังรอคอยข่าวคราวอะไรบางอย่างอยู่เนาะซึ่งมันยังไม่มาสักทีนะคะ ไพ่ The Empress หมอควีนเลือกได้ว่าในที่สุดเนี่ย ไพ่สรุปให้ช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาจะเป็นเดือนที่ดีของท่าน จะเป็นเดือนที่ว่ามีความ เฮงความปังมีโชคลาภเงินทองคิดสิ่งใดสมความปรารถนามีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มันมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมันอยู่ที่ว่าบุญกุศลนะคะความคิดการลงมือทำสิ่งต่างๆที่ท่านเลือกที่จะกำหนดชะตาชีวิตของท่านนั่นเองนะคะเพราะว่ามันไม่มีความแน่นอนใดๆนอกจากนะคะพลังของความเชื่อมั่นพลังของการลงมือทำพลังของความศรัทธาอะไรต่างๆที่ท่านมีค่ะปีนี้ยังคงเหนื่อยแต่ว่าก็จะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่อาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าเสียเหงื่อและได้ตังค์นะคะเหนื่อยซ้ำซ้อนเนาะ แล้วก็แบกรับภาระมีภาระอะไรต้องรับผิดชอบมากมายเลยค่ะอาจจะต้องบางท่านถึงกับว่าต้องเดินทางไกลไปต่างประเทศเลย นะคะหรือว่าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วจะไม่ยอมอยู่กับที่ยอมอยู่แบบนี้เพื่อลำบากหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่ที่ท่านตัดสินใจมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศค่ะไปทำงานและก็เมื่อไปแล้วถามว่าดีไหมดีเป็นไพ่เดอะสตาร์ ดวงดาวดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ท่านผู้หญิงมีโอกาสที่จะเจอคู่ครองต่างชาติสำหรับคนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะคะหรือคนที่อยู่เมืองไทยนะคะที่ชอบแบบคู่ครองต่างชาติสเปคอะไรต่างๆก็มีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะมีเพศตรงข้ามมาชอบเป็นชาวต่างชาติเนาะหรือนะคะคนที่ ทำงานเกี่ยวกับ แวดวงวงการบันเทิงอะไรต่างๆก็จะดูโดดเด่นมีเสน่ห์มีชื่อเสียงนะคะถือว่า ค่อนข้างจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาขึ้นไปค่ะจะขยับดีขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้เสริมดวงด้วยอะไรจะปังคะหมอควีนแนะนำว่า เติมแสงสว่างให้กับชีวิตนะคะทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟถวายเทียนนะคะเติมน้ำมันตะเกียงบ่อยๆรวมถึงการถวายน้ำนะคะ ถ้าสุขภาพให้เน้น ถวายยานะคะถวายยาหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลต่างๆได้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะหมอควีนก็ ส่วนโชคลาภ สรุปตอนท้ายเลยนะคะ โชคลาภของท่านถามว่ามีไหม ขออนุญาตเช็คดวงให้โชคลาภ มีเล็กน้อยค่ะ มีเล็กน้อยในปีนี้ แต่ว่าในช่วงปลายปีก็อาจจะมีเฮสำหรับ ชาวราศีกรกฎท่านที่เกิดวัน อาทิตย์ศุกร์พฤหัสค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เฮนะสำหรับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านร่ำรวยเฮงๆ มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ